โอ้ ไปครับ ไปจมครับไป สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาแบบมืดๆครับ ดักปลาไหลแล้วครับพี่น้อง มาค่ำครับก็เลยเอาตุ่มมาแค่สิบอันครับพี่น้อง เหยื่อของเราสำหรับสำหรับมื้อนี้ครับเหยื่อสำหรับมื้อนี้ครับ หัวใจไก่มักครับ มักสูตรพิเศษเลยครับ มักสูตรพิเศษเลยครับ ใส่หลายๆเลย ตุ่มสิบอันครับพี่น้อง อืมพอบ่เนี่ย ใส่หลายๆ ตุ่มสิบอันครับ หมายก็จะเป็นน้องหมายเก่าครับเคยมาใส่แล้ว มื้อนี้ก็มาลุยอีกครับน้ำมันขึ้นแหน่จักหน่อย โอ้ น้ำมันขึ้นครับหมายดีอยู่ ไม้ปิงครับไม้ปิงไงครับ มองจักหน่อย ใส่ลงไป ใส่ละ มาทารุ่นตอนเช้าเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ ตุ่มก่อน มันบ่มี บ่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมา นี่ทะลักทุเรเนี่ย ครับสิใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับโอ้ฟังหนุนนก นกหลายครับ นะครับ รุ่น ไหลเฮาดีกว่า ใส่น้ออันแรกไปเบิ่งอันแรกก่อนครับ นี่นี่นี่ เบิ่งมีรุ่นบ่ เอ้ย โอ้ มีตัวอยู่ครับ ว่าใส่ใส่เดือน โอ๊ย หน่อยพูด เห็นบ่ครับ ปล่อยมันครับน้อยโพด รุ่นหลังต่อไปครับ
น้อยโพดครับ ปล่อยไปครับ
รุ่นหลังที่สองครับ
บ่มีบ่มีบ่มีบ่โอ้หนักตึงบ่
โอ้นี่ก็ง่ายใหญ่โพดบ่ หลังที่สองเงียบ
รุ่นหลังต่อไปครับ
สิได้ออมบ่มื้อนี้หาปลาไหลไปออมครับ
อันที่สาม มีหู หนักตึง
โอ้ ตายตาย สิได้ออมบ่พี่น้อง หลังที่สามแล้ว ใส่ไว้อยู่นี่จักหลังวะหาหลัง หลังที่สี่ เคยมาเอามันแล้วล่ะครับน้องนี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ก็เลยมาลองซ้ำลองมึง มาลุ้นตัวนี้ครับ โอ้ นี่ เบิ่งหลังสุดท้ายครับ โอ้ยหลังสุดท้ายหลังที่ห้า เหลืออีกห้าหลัง หลังสุดท้ายไม้นี่ เดี๋ยวเห็นแตะไกลครับงาดันครับพี่น้อง ธรรมดาเขาว่างาดันนี่มันสิ มีโตได้ครับ บ่เคยพ้อคือกัน
นี่ครับเขาบอกงาดันครับ มันคือหยังครับงาดัน โอ้มีโตอีหลี งาดันมีโตครับ อืม
ธรรมดางาดันมันต้อง เต็มตุ่มอันเนี้ย เอ้า โอ้ มีตัวครับพี่น้องอุ๊ยออกออก ใส่หมากคูนครับ ใส่หมากคูนครับ
อู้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 ออกออกออก
มันมาเขาง่า ไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ก็ห่างไปแล้ว ต้องเฮ็ดใหม่ หาตอกเฮ็ดมีอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดง่าไม้ไผ่คือเก่านี่ล่ะ เอาง่า พอ พี วี ซี บ่ค่อยคักปานใด ไปครับไปลุ้นกันต่อนี่ก็มีแต้มแล้วได้ออมแล้วมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศทำเล ปลาไหลครับ รกทึบ เดี๋ยวมาลุ้นครับ หลังที่อะไรนี่ ที่หก ใส่ไปในปลานี่นะครับ อยู่ใส่วะ โอ้เกือบเหยียบพี่ ขอดไปพุ่น เกือบเหยียบพี่น้อง โอ้ เต็มอายะ จับตายครับ ใส่จมครับจับตาย นี่สองตัวโอ้บักใหญ่เลยครับ ตัวหนึ่งตายครับพี่น้อง ใส่จมครับ สองตัวเลยครับตัวนี้ ซูมบ่ ของน้ำไม่ไผ่ครับพี่น้อง ใส่ไงเลยครับ รุ่นหลังต่อไปครับ มารุ่นหลังนี้ครับอันนี้ใส่ไว้สองอันครับพี่น้อง อุ้ย
เห็นไหมยาวะ
เขาวัดตัวนี้ อันนี้ว่าเขาครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ หมายนี่สามหลังสุดท้ายครับ มาลุ้นกัน โอ้ยเดี๋ยวขยะ หมายขยะ งาดันบ่
ใส่ ใส่จมครับจับตาย
อือ โอ้มีตัวอยู่ โอ้สองว่ะ ตัวน้อยตัวหนึ่ง
โอ้โหบ่น้อยปานใดครับ ออมได้อยู่ เออ เหยื่อหัวใจไก่ครับพี่น้อง หัวใจไก่มาร์คพิเศษครับ มาร์คสูตรพิเศษ ดุนต่อครับ มีตัวเป็นโดนครับ หัวใจไก่ นี่คือเซ่ครับ ล่มเองบ่ งาดันพร้อม เซ่พร้อม โอ้มีรุ่นครับพี่น้อง โอ้ งูบักใหญ่เลย ออกบ่ เบื้องหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายเดี๋ยวไปยามมองต่อ ปอดปลาลูกคอกวะ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง อืม เดี๋ยวเฮ็ดงานไหมครับงานไม่ไผ่ดีกว่า บริการไปเลย งาคอ <coughs> เบิดแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปให้เบิ่งอยู่บ้านครับพี่น้อง ได้อยู่ประมาณ ห้าหกตัว พอได้ออมอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปสรุปที่บ้านครับ เดี๋ยวผมไปยามมองก่อน สายแล้ว กลับมาแล้วครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ เดี๋ยวเทให้เบิ่ง ปลาไหล ปลาไหลพอได้จี ได้ยักตัว อืม ตายตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งครับมาพอได้ออมอยู่นี่เบิ่งนับเบิ่งดู หนึ่ง สองโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัว พอได้ออมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูออมครับ อืม ของงานครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะไปทำยังกันครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ โอ้แซ่บครับแซ่บแซ่บ ชิมอีกก่อน